ตัวฉันจะวิ่งออกไป ไปตามเส้นทางที่ฉันรู้สึก จนตอนนี้ในใจยังคงเต้นแรงด้วยแสงไฟแห่งความหวัง จะวิ่งไปสู่จุดหมายที่ใฝ่และฝันดังฉันตั้งใจ ห่วงเวลาจะคอยทบเติมให้เต็มเพื่อกลายเป็นวันพรุ่งนี้ ถ้าเธอจะหาคำตอบ ให้เธอจงรู้ว่ามีตรงนี้
Undertale Test Place Reborn ลดเสียงแป๊บเริ่มมากูลดเสียงเลยเฮีย โอเค มาคนดูต่อกัน part 5ได้ ลองกันมา part 5กัน <laughs> ต่อกันที่ part 5มา คลิปนี้เราก็จะทำการเรียกไงอ่ะ โชว์ความโหดเนี่ยเฟซแคร์ default ไอเนี่ยอยากได้เนี่ยอยากได้เนี่ยอันนี้คืออะไร spear นี่ไง ไม่อยากได้นี่ก็ spear ไอ้ ซื้อ มา ชื่ออะไรดาบมันอะ โฮโล เอสโก ชื่อฮาโลวีนไทเดนเลยสักอย่างนี่แหละ เอาเว้ยเอา let's go เนี่ยช่างมันเถอะมาวันนี้เราจะมาเล่นเกมUndertale Test Place Reborn แล้ววันนี้เราก็จะมา เล่นเป็นตัวเพราะเราจะมาเข้ากิจเทลกันในรอบนี้นะคุณดู กิจเทล 100% ไหน กูจะเข้ากิจเทลในรอบนี้ก็เพื่อ การนี้แหละ เพื่อที่กูจะได้เล่นเกมตัวใหม่คาร่า ตัวนี้ HP 999 AT Attack 999 Defense 999 999ไอ้เหี้ยทุกอย่าง 999 หมดประเทศกูชื่อ 999 โลกกูเป็น 999 มาเริ่มเลย ซึ่งตัวนี้จะคุณสมบัติเยอะกว่าปกตินะ Determination โอ้เพลงมันนะ อย่างที่บอกว่าตัวนี้นี่แหละเป็นตัวที่อันตรายระดับหนึ่งเลย ซึ่งอย่างที่บอกว่าเราต้อง no cooldown ก่อน <laughs> เราจะสู้ไม่ได้ถ้าไม่ no cooldown เนาะ <laughs> แต่ วันนี้อย่างที่บอกว่าสิ่งที่โหดที่สุดก็คือผมจะทำการ สู้กับเรียกอะไรเดี๋ยวนึงขอสั่ง AI ออกไปนอกเขตก่อนไปออกไปนอกเขตเลยไปออกไป กูจะเล่นกับมึง ว่าอย่างที่บอกว่ารอบนี้คาร่าก็จะมี skill เยอะที่สุด ตัวนี้จะเป็นตัวที่น่าจะนานระดับหนึ่งเพราะ skill มันต้องออกแบบเยอะเนาะ skill แรก เป็นการปล่อยนี่เข้าไปแล้ว damage ไม่เข้าอย่างเยอะจริง เป็นการปล่อยไปซึ่งมันจะปล่อยได้แค่5ครั้งคนดูมันจะเป็น skill เปิดฟันแล้วออกไประยะไกล มันสามารถปล่อยได้แค่5ครั้ง นั่นแหละ แล้วพอหมดปุ๊บเราต้อง cooldown skill 2ก็คือง่ายมากเลยคือวิ่งไปก็ทุบแล้วก็แทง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  <laughs> ต่อไป skill 2นี่คือมันวิ่งไปแล้วมันไปจับคนแล้วก็ทุบกับพื้นแล้วก็แทงไปเรื่อยๆอ่ะ ส่วน skill 3ง่ายมากเลย เอานี้ลงกับพื้นแล้วก็ welcome to my special hell แล้วก็โอ้ นี่เราเข้าสู่ขุมนรกของฉัน ก็จะเป็นการเอามีดจุ่มพื้นเนาะแล้วก็จะมีลำแสงโผล่ขึ้นมา แล้ว damage แม่งอย่างเยอะ ส่วน skill ที่สี่ก็ยากอะ skill ที่สี่มันจะเป็นการเรียกไงอะ รวมพลังดาบเข้าด้วยกันฟันฟันฟันค้างอยู่กับที่แล้วปล่อยไปทีเดียว เนี่ยฟันค้างปล่อยไปทีเดียว ปล่อย แล้ว skill ที่ห้าไม่รู้ skill ที่อะไร ไม่รู้ว่า skill 5อาจจะติด bug ก็ได้อะ ไปskill 5น่าจะติด bug อยู่แหละ ส่วน skill ที่มีชื่อว่า Soul นี่ก็คือเป็นการรวมวิญญาณมานะคนดูเดี๋ยวช่วยดู แล้วบอกว่า I have ฉันมีเซอร์ไพรส์เล็กๆแล้วเซอร์ไพรส์เล็กๆที่เขาหมายถึงก็คือดวงวิญญาณทั้งหกดวง แล้วมันก็เอามารวมใส่ร่างตัวเองแล้วตัวเองก็มี skill เยอะขึ้นแค่นั้นแหละไม่ต่างที่อะไรกันเลย แล้วมันก็จะมี skill เยอะโคตรๆเลย และที่บอก แนะนำให้เล่น skill แรกก่อน skill แรกก็จะเหมือนเดิมเป๊ะเลยไม่ต่างอะไรเลย ก็คือก็เหมือน skill ธรรมดาแต่แค่เพิ่มอย่างอื่นมาแค่นั้นแหละ อุ้ย ตู้มว้าไป teleport teleport skill 5น่าจะติด bug มั้งไม่รู้ มากด E เป็นการเปิด Justice ในการเล่น กด Justice skill แรก มันสามารถยิงได้แค่สี่ครั้ง มายิงไปแล้วทำ damage double damage ซึ่งสำหรับผมที่ no cooldown ยิงได้รัวๆเลย กดไป E อยู่อีกก็จะกลายเป็นบราวอะไรสักอย่างกูจำไม่ได้แล้วไอ้เหี้ยไม่มีภาษาไทยเข้ามา ซึ่งกด skill นี้จะเป็นการปล่อยแล้วก็แม่งมันจะวนก็แบบนี้อ่ะดูดู มันจะวนไปมาไปมา มันจะเหมือนการยิงปืนนั่นแหละ มันจะ แต่ถ้าเราทำรัวๆมันก็จะเป็นแบบเนี้ย stun ศัตรูได้ดี ถ้ามึงเองมีโค no cooldown ถ้าคนดูมี no cooldown จะ stun ดีมากๆเลย แล้วดูสภาพนะ ผมต้องรีวิวมันหนักหน่อยไอตัวเนี้ย กด E อีกก็จะเป็น skill ชื่อว่า Patrice อะไรสักอย่างมันเหมือนเป็นการช่วยเหลือ แล้วกด skill แรกจะเป็นการยิง ก็วิ่งมานั่นแหละเออ อันนี้เอาไว้ combo ส่วน skill 2จับแล้วก็ขึ้นแล้วก็ทุ่มลงพื้น นั่นแหละคือ skill ของมัน เมื่อเรากดอีกทีนี้ก็จะเป็นIngenuity หรืออาจจะเป็นพลังแห่งความใจดีอะไรของมันนี่แหละ skill แรก ทุบลงพื้น skill 2เป็นการมันตี ระยะออกห่าง skill ต่อไป Kindness พลังแห่งความใจดีจำได้ skill 1จะเป็นการกางโล่สมมติศัตรูโจมตีก็กางโล่ skill ที่2ก็เป็นการ healing ก็มึง heal เลือดมึงนั่นแหละ ส่วน skill ต่อไป Perseverance หรือ skill ที่เรียกได้ว่าเป็นพลังแห่งความรู้เลยนี่แหละ กดไปมันก็จะเป็นการปล่อยไปแล้ว damage จะแรงโคตรๆเลย เหมือนมึงปล่อยความรู้ใส่เหมือนมึงเป็นอาจารย์นะแล้วมึงปล่อยความรู้ใส่นักเรียนนะ พูดจริง แล้วก็มีแค่นี้แหละ skill เอาจริงไอ้นี่ไอ้ร่างคาร่านี่นะคนดูแบบมีสองร่างนะร่างคือเราต้องตายไปรอบนึงก่อน เห็นไหมพอหัวใจแตกสลายมันก็จะบอกว่า blood refresh มันสามารถคืนชีพได้อีกรอบนึง แล้วพอเราคืนชีพอีกรอบนึงเงาก็จะขึ้นหนักขึ้น แล้วก็ มี skill ใหม่ที่ออกมา ก็คือ skill แห่งความเกลียดชัง มันมาแทน skill อะไรวะไม่ได้มาแทน ซึ่งอย่างที่บอก skill แห่งความเกลียดชังเป็น skill ที่โคตรเหี้ยเลย skill ที่สามแบบมึงชาร์จพลังนี่แหละเออ นี่ขอเดินเข้าใกล้ดิมาลอง test skill 3ดิ เดี๋ยวเออมันใช่ไงวะ เออช่างมาเถอะเราเปลี่ยน AI ดีกว่า AI นี่มันน่าไม่ไหว เดี๋ยวช่วยทีเพื่อนแต่ AI อย่างแกไม่ไหวอ่ะฉันต้องไปเอา AI ตัวใหม่ แล้วกูก็เจอแล้วตัวที่กูจะฆ่าสวัสดีเพื่อน ไปกันสองตัวเลยไป มาไอตัวนี้ skill แรกก็จะเป็นการบอกถ้ามีความถามนะไอเฮดแล้วก็จะเป็นชื่อผู้ที่จะโดน มันจะเจอแผ่นความมือแล้วก็ปาบใส่ ซึ่ง damage มันจะแรงมากๆคนดูเหมือนเป็นการเกลียดชังแบบ100%เหมือนมึงไปเกลียดชังจากใครมา จะเป็นการลอยขึ้นบนท้องฟ้าแล้วปล่อย skill ยัดหน้ามัน <laughs> พูดจริงๆ จะเป็นการปล่อย skill ยัดหน้ามอนนะคนดูแล้วมอนมันก็เลือดจะลดเออแค่นั้นแหละ ส่วน skill 2รู cooldown อยู่แป๊บหนึ่งนั่นเดี๋ยวข้ามไปตอนที่ cooldown เสร็จเลยแล้วกัน โอเค คนดู skill 2 cooldown เสร็จแล้วมาเริ่มเลยมันจะเป็นการบอกมันจะเป็นการรวมพลังไปที่มีดแล้วก็บอกว่า welcome to special heal คือมันจะเหมือนเป็นการปัดดาบอะคนดูอ่ะเดี๋ยวโชว์ให้ดูกับอีกตัวหนึ่งมันแคบเกินไม่ได้ มันจะเป็น skill ปัดดาบอะไรสักอย่างเนี่ยเดี๋ยวมึงล็อกก่อนละ มันไม่ใช่ skill นี่ ตัวไปปล่อย skill นี้มันจะเป็นการตวัดดาบโอ้โห300 damage โอ้โหยังโหเลย ตัวนี้ใช่ปะ โอ้ตัวนี้ไม่ได้ โอเค มันเป็นการ รวมพลังดาบไปแล้วก็ มันก็บอก Welcome to my hell แล้วมันก็จะปาดาบไป แล้วคือ skill นี่มันแรงคนดูพูดจริงๆสำหรับกู skill นี้แรงโคตรๆเลยคนดู เออว่าเป็น skill ที่แรงโคตรๆเลยนะ skill นี้แล้วก็พวกกูก็รวมร่างกันเป็นเรียบร้อยแล้ว ใช่พวกกูรวมร่างกันเรียบร้อยแล้วพวกกูก็เท่โคตรแหละ แล้วนี่มันก็จะเป็นการมาสำรวจเมืองอีกรอบนึงนะเนี่ยมันก็จะมีอะไรผิดปกติเพี้ยอะไรที่กูไม่รู้มันมาจากไหนทั้งนั้น เนี่ยอะไรวะ มันจะเป็นบ้านเก่า ถือว่าเป็นนี้เป็นการรีวิวคาร่าจากกิจเทลนะคนดู ผมอยากทำอนิเมะแหละแต่แม่งทำยากเกินไปกูเลยยอมแพ้ ถ้าผมทำได้ผมต้องการผู้ช่วย คนดู ถ้าคนดูมาช่วยผมอาจจะพอได้นะ แต่ผมไม่ต้องการความช่วยเหลือนะ ผมกลัวคนดูแบบไม่ว่างอะอะไรพวกนี้ผมก็เลยไม่อยากให้คนดูมาช่วยกันทำมังงะผมทำได้อยู่แล้วแหละแต่ถ้าผมทำไม่ได้ก็ให้คนดูมาคิดเรื่องแทนโอเคนะ แต่ผมก็ไม่รู้แหละผมขอความช่วยเหลือจากคนดูมากเกินไปอาจจะเป็นการรบกวนเพราะฉะนั้นขอโทษด้วย ไม่ต้องละไม่ต้องช่วยผมแล้วผมทำคนเดียวโอเคนะ ก็อย่างที่บอกสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้เลยครับ <laughs> เสียงอ่ะ โอเคคนดูสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้แหละ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วย คลิปหน้า ใครที่อยากเห็นคลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วย สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้แหละคนดูใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วย สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้แหละบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า และอย่าลืม ขยี้ไลค์ขยี้ Subscribe เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ขยี้มัน ผมจะขยี้หน้า